สวัสดีครับ อยู่กับช่องข้าวปั้น Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนได้ Robux ในคอมกันนะครับ ก็คือสร้าง game pass ในคอมกันนะครับ แล้วก็เข้าไปในเกม Please Donate นะครับ ตามคอมเมนต์อันนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกกดไปที่จุดสามจุดครับ จากนั้นก็กดไปที่คำว่า create ครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้า Roblox นะครับ Creator Hub นะครับ แต่ว่านี่นะครับ ถ้าเราทำมือใหม่อ่ะ ถ้าเราแบบยังไม่ได้ทำสมัครเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าล็อกอินนะครับ ให้เราไปล็อกอินใส่ชื่อของเราแล้วก็ใส่รหัสของเรานะครับ password นะครับ และเราก็กดไปที่ dashboard นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดไปที่ชื่อของเราแล้วก็คำว่า place เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนตรงนี้มาข้างล่างสุดนะครับ และเราก็จะเห็นคำว่า pass นะครับ กดไปที่ pass เลยครับ แล้วเราก็ create pass เลยนะครับ เราจะใส่รูปอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เขียนชื่อนะครับ จากนั้นก็ให้อธิบายอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะขึ้นปุ่มสีฟ้านะครับ ก็กดเข้าไป หลังจากนั้นพอเรากดแล้วเราก็เลื่อนสุดเหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ pass เหมือนเดิมครับ และก็กดไปที่ pass ที่เราสร้างนะครับ อันนี้ผมไม่ได้สร้าง pass เมื่อกี้นะครับ แต่สมมุติว่าอันนี้เป็น pass ที่สมมุติว่าผมสร้างนะครับ โอเคก็ตอนนี้ผมสร้าง pass แล้วนะครับ และจะขายยังไงก็กดไปที่ sell นะครับ แล้วก็กดสีฟ้านะครับ ให้เปิดนะครับ item for sale นะครับ แล้วก็ตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมขอตั้งเป็น 2 นะครับ จากนั้นก็กด save change ครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ มีแค่นี้ครับ วิธีสร้าง game pass ในคอมครับ ส่วนที่เหลือก็เข้าไปในเกม Please Donate แล้วก็ยืนรอให้คนมา donate เรานะครับ แค่นี้ครับ บาย